อยากมาพักผ่อนแต่ก็อยากมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ ที่นี่ AiA Siam Bay Villa บอกเลยว่าเปิดเข้ามาคือว้าวมากบ้านสวยหลังใหญ่บรรยากาศดีสุดๆบ้านหลังนี้เขาห่างจากทะเล
บ้าน สุด
สอง กิโลเมตร ก่อนอื่นเลยเรามาดูหน้าบ้าน เปิดเข้ามาเราก็จะเจอกับสระน้ำขนาด
บ้าน
สิบคูณห้าเมตร
เขา
มีที่ให้นั่งริมสระเยอะมาก บอกเลยมุมนี้คือดี ด้านหน้าข้างสระน้ำเขายังมีโต๊ะพูลให้เล่นอีกด้วยโซนด้านล่างเปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นตัวบ้านเขาตกแต่งสไตล์ยุโรปทีวีลำโพงคาราโอเกะพร้อม
ด้วย ใน ที
ส่วนด้านหลังจะเป็นห้องครัว เขามีอุปกรณ์ให้ครบไม่ว่าจะเป็นหม้อกระทะไมโครเวฟ หลังนี้เขามีทั้งหมด ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ห้องนี้จะอยู่ชั้นล่างมีห้องน้ำในตัว ต่อไปก็จะเป็นชั้นห้องนอนที่สองเตียงใหญ่มากมีห้องแต่งตัวให้ด้วยนะ
บน เขา
ห้องน้ำก็กว้างสะอาดไปจะเป็นห้องนอนที่สาม
ตอบ
เป็นห้องนอนที่บรรยากาศดีมาก ห้องโปร่งโล่งสบายมองลงไปเห็นวิวสระ ชั้นสองก็คือลมเย็นสบายมาก ไปดูห้องนอนที่สี่กัน ห้องนี้ก็สวยไม่แพ้ห้องอื่นมองออกไปเห็นสีเขียวสบายตาสุดๆ
มอง
ห้องนอนสุดท้ายบรรยากาศดีมีลมเข้าตลอด เตียงเขานุ่มหลับสบายแน่นอน สำหรับใครที่ชอบความสงบและบรรยากาศดีๆ มีธรรมชาติล้อมรอบ
มี
แนะนำหลังนี้เลย AiA Siam Bay Villa